สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนครูกุ้งนะคะ วันนี้นะคะคุณครูกุ้งจะมาสอนเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนักนะคะ ทีนี้นักเรียนมาดูค่ะ ความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนัก 1 กิโลกรัม เท่ากับ 10 ขีด 1 กิโลกรัม เท่ากับ 1,000 กรัม 1 ขีด เท่ากับ 100 กรัม ต่อไปนะคะ นักเรียนไปช่วยคุณครูกุ้งตอบคำถามนะคะ กะปิหนัก 1 ขีด เท่ากับกะปิหนักกี่กรัม นักเรียนเห็นข้อเมื่อกี้ไหมคะ 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม ใช่ไหมคะ ดังนั้นค่ะ ในข้อนี้ กะปิหนัก 1 ขีด เท่ากับกะปิหนักเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากค่ะ 100 กรัม ต่อไปค่ะ มะระหนัก 8 ขีด เท่ากับมะระหนักกี่กรัม 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม ดังนั้น 8 ขีดจะเท่ากับ 800 กรัม เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปค่ะ พริกป่นหนัก 500 กรัม เท่ากับพริกป่นหนักกี่ขีดคะ เก่งมากค่ะนักเรียน หนัก 5 ขีด เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนสำหรับความสัมพันธ์ของหน่วยน้ำหนัก นักเรียนอย่าลืมนะคะว่า 1 กิโลกรัมเท่ากับ 10 ขีด 1 กิโลกรัมเท่ากับ 1,000 กรัม 1 ขีดเท่ากับ 100 กรัม สำหรับวันนี้คุณครูกุ้งก็ขอจบคลิปการสอนเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ